รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดเดี๋ยวเราจะเสริมด้วยไพ่นิดนึงนะครับนะก็คือ ดาวในเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะ นะฮะจะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็ดาวเจ้าเรือนนะครับ เขาเรียกปุตตะนะแปลว่าความลงทุนการงอกเงยอะไรต่างๆก็อยู่ในเรือนของนะครับการเงินเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกเรื่องอะไรเพื่อเป็นการเสริมนะครับก็นะฮะไพ่ก็เปิดได้ไพ่พระกามเทพนะครับไพ่กามเทพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อนะการเงินการทองคุณจะสำเร็จได้ด้วยการติดต่อมีการประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ต้องบอกว่าการติดต่อลักษณะนี้ประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะต้องจริงใจนิดนึงนะครับนะเพราะดาวไพ่กามเทพเป็นไพ่แห่งความรักนะถ้าเรามีความปรารถนาดีให้เขาเรามีความจริงใจให้เขานะครับนะก็จะนำพามาซึ่งของทรัพย์สินนะครับเงินทองเงินตราก็ถือว่าโอเคฮะถือว่าดีนะครับ พิฉะนั้นแล้วนะครับนะการเงินเราจะมั่นคงหรืองอกเงยขึ้นมาได้จากเกิดจากการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับนะก็จะทำให้เราเนี่ยก่อเกิดรายได้เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูกันในเรื่องของคู่ครองกันบ้างนะครับอย่างดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีเนาะนะครับตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเราอ่านตามนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้คู่ครองดีนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรนะครับนะไพ่เปิดได้ไพ่พระอัคคีนะครับผมนะก็ไพ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรือนคู่ครองนะครับนะให้พยายามนะ ถ้ามันจะให้สำเร็จหรือมันจะทำให้ชีวิตคู่นะครับมีความสุขให้คุณระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับคำจาหรืออะไรประมาณนี้นะและให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะและการเอาอกเขาเรียกไงเอาแต่ใจตัวเองนะไพ่ที่มีไฟออกจากปากนั่นหมายถึงว่าคำพูดที่เชื่อเฉือนคำพูดที่ทำลายมิตรภาพจะนำพามาซึ่งความลำบากทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ยนะครับมีปัญหาไฟที่สุมอกเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณขาดสตินะคุณใช้คำพูดที่ไป พูดทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกนะ สิ่งต่างๆเนี่ยจะย้อนกลับมาทำให้ตัวของคุณเองลำบากนะครับหรือเดือดร้อนหรือทำให้ เคืองกันหงุดหงิดกันนะการที่คุณจะให้นะครับความรักของคุณเนี่ยสดใสร่าเริงนะคุณต้องทำให้ตรงข้ามกับพระอัคคีคือหนึ่งพูดนะครับพูดเย็นนะพูดแบบเอื้ออาทรมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันคือตรงข้ามอ่ะกับสิ่งที่ไม่ดีนะตอนนี้พูดไม่ดีก็คือทำให้เสียหายใช่ไหมให้เราพูดดีให้เรามีน้ำใจให้เรามีเมตตาให้เรามีอารมณ์อร่วยนะครับแล้วก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยสดใสร่าเริงและก็ดีงามนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวเดียวกันดาวพฤหัสเลยนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะ ก็คือสำเร็จดีแหละเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวไพ่อยากจะเตือนหรือเราให้เราระมัดระวังหรือเราควรจะเสริมเติมแต่งเกี่ยวกับเรื่องของอะไรยังไงนะจ๊ะ
เอาละนะครับก็เปิดไพ่ได้มาไพ่ เขาเรียกว่าไพ่พระพรหมนะการที่คุณเองเนี่ยจะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานขอให้คุณเนี่ยครับทำอะไรให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าทำนอกเหนือคำสั่ง นะหัวหน้างานให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นและถ้าอยากจะทำอะไรที่มันพลิกแพลงอย่าทำแบบเซอร์ไพรส์ต้องพูดก่อนบอกกล่าวก่อนถ้าเขาอนุญาตถึงทำถ้าเขาไม่อนุญาตก็อย่าไปทำมันจะกลายเป็นว่าข้ามหน้าข้ามตาเพราะไพ่นี่บอกได้เลยนะครับเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วให้คุณนั่งเป็นประธานนะครับและยังมีพระนารายณ์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยมองคอยสนับสนุน เนี่ยเขารักเขาห่วงใยคอยสนับสนุนแล้วคุณไปทำอะไรที่มันนอกเหนือคำสั่งหรืออะไรบางทีทำให้เขานะครับไม่พอใจได้นะมหาเทพพระศิวะนั่งข้างๆนะผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะให้โอกาสคุณฟังคุณแล้วก็ไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวไม่อะไรเลยนั่นมันถือโอกาสดีนะครับก็คือให้คุณพัฒนาศักยภาพหน้าที่มีอะไรก็ทำนะครับตามหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วความดีงามจะบังเกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะต้องทำอย่าทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาหรือทำอะไรหักหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วความสำเร็จเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนะเอาละในเรื่องของการเงินการงานความรักก็นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็นะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับนะหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ยังไงก็รบกวนนะฮะให้ลูกค้าเนี่ยช่วยกดไลค์นะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดเลข1เลข0เลข5เลข9นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพราะตอนนี้ช่องของผมเนี่ยนะครับก็เหมือนที่จะถูก <laughs> อะไรนะปิดกั้นเนาะนะอันนี้ก็พูดทุกคลิปแต่วิธีนี้ใช้ผลนะฮะได้ผลจริงๆนะที่มีการแสดงความคิดเห็นนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะทำให้คนเห็นช่องแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมเกต9ฮินดูทารอทสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ